ป้า เห็นกินแต่น้ำพริกถ้วยเดียวทุกวันทุกวัน ไม่เห็นกินอย่างในทีวีบ้างเหรอ
ถ้ากินแบบนั้นน่ะเดี๋ยวตอนแก่ก็อดตายเดี๋ยว กินแค่เนี้ยน้ำพริกถ้วยเดียวมันก็อิ่ม เราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
โหป้า ตีสามแล้วเนี่ย พอได้ละมั้ง
จะนอนได้ยังไงอ่ะยังทำงานไม่เสร็จ
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็ได้อะ
ไม่ได้อ่ะงานมันเร่งด่วนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าเขาจะมาเอาไม่ก็เสียลูกค้าแย่เลยเด็ เสียลูกค้า ก็เสียรายได้
โธ่เดี๋ยวก็ล้มป่วยกันพอดี
เอ๊ะนี่เต้เอ็งอย่ามาแช่งข้านะ ขี้เกียจอย่างเองไงแก่ไปอ่ะจะได้อดตาย
โอ้ งั้นไปนอนละ
อ้าวทิพย์ ไปหาที่บ้านมาไม่เจอ ไปรับจ้างตัดหญ้ามาอีกอะสิ
ก็ใช่อะสิยะจะได้มีเงินเก็บ
โอ้ยจะเก็บไปทำไมนักหนาใช้บ้างเถอะเงินนั่นน่ะ จะเก็บอะไรนักหนา
ก็เก็บไว้กินยามแก่ไง แล้วเนี่ยตามหาฉันมิธุระอะไร
เอานี่วัดหน้าปากซอยเราอ่ะเขามีผ้าป่าพอดีมาร่วมกันทำบุญหน่อย
โอ้ยโอ้ยไม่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 อะเอานู่นไปข้างหน้าเลย
โอ้โหขี้เหนียวจริง คุณทานไม่คิดจะทำบ้าง
ป้า เห็นกินแต่น้ำพริกถ้วยเดียวทุกวันทุกวัน ไม่เห็นกินอย่างในทีวีบ้างเหรอ
ถ้ากินแบบนั้นน่ะเดี๋ยวตอนแก่ก็อดตายเดี๋ยว กินแค่เนี้ยน้ำพริกถ้วยเดียวมันก็อิ่ม เราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
เฮ้ยป้า บอกให้พักบ้างก็ไม่พัก ทำงานหามรุ่งหามค่ำป้าตื่น ไปนอนดีๆดีกว่าป้า ตื่นตื่นป้า นอนดีๆดีกว่าไปนอนที่เตียง
อืมอืมอืม เดี๋ยวป้าไป เดี๋ยวป้าตามไป
ไม่พักบ้างเลย
อืม
คุณน้าคะซื้อวุ้นไหมคะ ช่วยหนูซื้อวุ้นหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ
นะคะคุณน้า เหลือแค่สองอันเองหนูคิดสี่สิบบาท
โอ้ยบอกว่าไม่เอาไงนู่นไปขายที่อื่นนู่นไง
เฮ้ยป้า ป้า ป้า เป็นไรนี่ป้า ป้า
คุณจะต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วนนะครับ
มันเกิดจากอะไรคะหมอ
โรคนี้มักจะเกิดกับคนที่ร่างกายขาดสารอาหาร ร่างกายอ่อนแอ หรือไม่ก็พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ
นั่นไงป้า กินแต่น้ำพริก
เฮ้ยเงียบเถอะนะ เออแล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะหมอ
ในเคสนี้ค่าใช้จ่ายก็ ประมาณสองแสนครับ
ฮะ สองแสน หมดบัญชีเลยนะหมอ
เป็นไงล่ะป้า บอกให้ทำงานแต่พอดี พักผ่อนบ้าง ไม่เคยเชื่อกันเลย
เออ ไม่ต้องมาสอน
ไม่ได้สอน มัวแต่ทำงานเก็บเงินเก็บเงิน สุดท้ายก็ต้องมาให้หมอหมด อดเปรี้ยวไว้กินขมแท้ๆเลยป้าเนี่ย
เองไม่ต้องมาซ้ำเติมค่ะ